ทักษิณตกใจนักข่าวดักรอเผยเศรษฐาไม่ได้ขอคำปรึกษาเวลาน้อย ทักษิณเยี่ยมบ้านเชียงใหม่วันที่ 3 ก่อนกลับกรุงเทพยกครอบครัวกินกาแฟยามเช้าร้านดังเชียงใหม่ตกใจเจอนักข่าวมาดักรอเอ่ยทักนึกว่าตามนายกเศรษฐาแล้วเผยนายกเศรษฐาไม่มีให้คำปรึกษาเพราะเวลาน้อยต้องรีบไปประชุมต่อ ภารกิจก่อนเดินทางกลับบ้านจันทร์ส่องหล้าของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายรัฐมนตรีช่วงเช้าวันนี้ได้พาครอบครัวมาทานกาแฟยามเช้าที่ร้านกาแฟคาเฟ่เดอโอซิสร้านดังกลางเมืองเชียงใหม่ทันทีที่นายทักษิณเดินลงจากรถซึ่งวันนี้นั่งรถมาพร้อมกับนางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์น้องสาวซึ่งไม่ได้นั่งรถตู้เล็กซัสทะเบียนขยะ111กรุงเทพมหานครคันที่ใช้ประจำระหว่างที่เดินทางมาจังหวัดเชียงใหม่ นายทักษิณเอ่ยทักผู้สื่อข่าวว่ายังอยู่กันอีกหรอนึกว่าวันนี้จะไปกับนายกกันหมดแล้วผู้สื่อข่าวจึงถามต่อว่าอาการปวดที่หลังดีขึ้นหรือไม่นายทักษิณบอกว่าดีขึ้นเยอะแล้วแต่ยังต้องพ่นสเปรย์แก้ปวด จากนั้นผู้สื่อข่าวจึงถามต่อถึงบรรยากาศงานเลี้ยงเมื่อคืนนี้เป็นอย่างไรบ้างนายทักษิณบอกว่าดีมีอาหารหลากหลายอร่อยหมดทุกอย่างและยังได้เห็นบรรยากาศที่อบอุ่นจากบ้านไป17 ปีได้เจอคนเก่าคนแก่ก็ดีใจที่มาหากัน ส่วนที่งานเลี้ยงเมื่อวานนี้นายกเศรษฐาก็ไม่ได้ขอคำปรึกษาเรื่องงานใดๆเพราะมีเวลาน้อยหลังจากออกจากงานเลี้ยงก็ยังไปประชุมต่อเรื่องปัญหาไฟป่าตนจึงบอกนายกเศรษฐาไปว่ายังไงอย่าประชุมเกินเที่ยงคืนถ้าเกินต้องขอโอทีก่อนที่นายทักษิณจะหัวเราะ และชวนสื่อมวลชนเข้าไปกินกาแฟภายในร้านคาเฟ่เดอโอซิส ขณะที่บรรยากาศภายในร้านมีครอบครัวของนายทักษิณมากันพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งนางเยาวภานางสาวพินทองทานางสาวแพทองธารนายณัฐพงษ์คุณากระวงนายปิฎกสุขสวัสดิ์ลูกเขยพร้อมกับหลานๆและบุคคลใกล้ชิด 3 นายกร่วมโต๊ะอาหารค่ำที่เชียงใหม่ 3 นายกร่วมโต๊ะอดีตนายกสมชายเปิดบ้านเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารค่ำอดีตนายกทักษิณนายกเศรษฐาขณะที่ธรรมนัสยกกวนสสพปรชร่วมงานเลี้ยง เมื่อวันที่ 15 มีนาคม 67 เวลา 18 นาฬิกาที่บ้านพักนายสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีและนางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ภายในสนามกอล์ฟซัมมิตกรีนวัลเล่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เป็นเจ้าภาพเปิดบ้านรับรองเลี้ยงอาหารค่ำให้กับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีพี่ชายนางเยาวภาได้มีการเชิญญาติสนิทและบุคคลใกล้ชิดรวมทั้งได้เชิญนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังซึ่งมีภารกิจลงพื้นที่ตรวจราชการที่จังหวัดเชียงใหม่ระหว่างวันที่ 15-17 มีนาคมก่อนที่จะเดินทางไปเป็นประธานการประชุม คณะรัฐมนตรีนอกสถานที่อย่างเป็นทางการที่จังหวัดพะเยาระหว่างวันที่ 18-19 มีนาคมโดยวันนี้ได้สวมเสื้อผ้าขาวมาที่ซื้อมาจากศูนย์ศิลปาชีพบางไทรแล้วนำมาตัดเป็นเสื้อเชิ้ต นอกจากนี้ยังมีบรรดารัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยรวมถึงสสและอดีตสสพรรคเพื่อไทยอาทินางพวงเพชรชุลละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายเกรียงกันตินันรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนายจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการทางต่างประเทศนายชัยยาพรหมมารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน รองประธานสภาผู้แทนราษฎร นายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ สสบัญชีรายชื่อและอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนายวรวัฒน์เอื้อพิญญากุล สสแพร่ นายรังสรรค์มณีรัตน์ สสลำพูน นายเอกธนัทอินรอด สสหนองคาย นางสาวชนกจันทาทอง สสหนองคาย นายชูวิทย์พิทักษ์พรพันลบอดีตสสอุบลราชธานีรวมถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และสสพรรคพลังประชารัฐกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสอาทินายบุญสิงห์วรินทร์รักษ์ นายไผ่ลิก นายจิรเดชศรีวิราช เป็นต้น บรรยากาศภายในบ้านมีการจัดซุ้มอาหารนานาชนิดไว้ที่สนามหญ้าข้างบ้านอาทิข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นหมูสะเต๊ะโรตีผัดไทยหอยทอดข้าวแกงนานาชนิดเบอร์เกอร์บาร์บีคิวไอศกรีมและผลไม้ต่างๆรวมทั้งได้จัดโต๊ะไว้สำหรับแขกไว้ที่บริเวณศาลาใหญ่นอกจากนี้ได้จัดเวทีพร้อมขึ้นป้ายขนาดใหญ่เป็นรูปของนายทักษิณพร้อมข้อความว่าหมู่เฮาดีใจท่านนายกทักษิณปิ๊กเจียงใหม่บ้านเฮาพร้อมวงดนตรีล้านนาคอยขับกล่อม